พี่บู
โอ้โห พี่เพิ่งไปขอพรที่ศาลพระพรหมมาเมื่อเช้าเองนะ ท่านอนุมัติไวจัง
อะไร <laughs> พี่ไปขอพรให้หนูทักมาก่อนเหรอ
ขอให้รักข้างเดียวพี่สมหวังต่างหาก
แน่ไม่แผ่วเลยคนคนนี้
แล้วทักพี่มาแบบนี้เริ่มใจอ่อนแล้วเหรอคะ
จะว่าไงดีนะก็อาจจะเริ่มรักก็ได้
เย้ย เอาแล้ว นี่พี่มีหวังแล้วสินะ
<laughs> ก็หนูชอบในความพยายามของพี่อะความตั้งใจการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันทำให้หนูนึกถึงใครคนนึง
ฮะ
แต่พอหนูมาคิดคิดดู มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อะหนูก็เลยคิดว่าเป็นพี่บูรพาแทนก็ได้
<laughs> แทนเหรอ
เออ
คนที่หนูชอบคือไอเชษใช่ไหม
หืมบ้าไม่ใช่ หนูจะไปชอบพี่เขาได้ไงก็เขาคู่กับพี่แพรวาไปแล้ว
แต่คนที่มีส่วนทำให้เชษได้คบกับแพรวาคือหนูไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ พี่รู้ได้ไงอะ
ยอมมาฝึกงานที่บริษัทคุณอา ยอมสร้างเรื่องโกหกว่าจะแย่งเชษจากแพรวา ยอมแกล้งมาหลอกใช้พี่ ทุกอย่างที่ทำไป ไม่ใช่เพราะว่าชอบเชษมันหรอกเหรอ
นี่ พี่รู้มาตลอดเลยเหรอ
มีสองอย่าง ที่หนูเข้าใจผิดเกี่ยวกับพี่ ข้อแรกพี่ไม่ได้ตกเป็นทาสของสารเคมีในสมอง และข้อสองพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นคนรักหนู ไม่ใช่กลายไปเป็นคนที่หนูเคยรัก